ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรวันที่ 1 มิถุนายน 2568 สวัสดีวันหวยออกนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้ถูก โชคถูกลาภนะครับได้เลขเด็ดกันก็ไปซื้อแล้วก็ถูกรางวัลที่ 1 กันนะครับ วันนี้เราลุยมวยกันต่อนะครับสำหรับ ศึกท่อน้ำไทยก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง 5 นะครับเริ่มแต่เวลา 6 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มในวันนี้นะครับ ก็เป็นช่วงแรกทั้งหมดนะครับ ก็ 4 คู่ที่เราจะวิเคราะห์ให้กันในวันนี้นำข้อมูลมาให้กันในวันนี้นะครับพรเพชรเจอกับสตอเพชรในพิกัด 107 ปอนด์แล้วก็ยอดชนะศึกกวยบางคอแหลมเจอกับตองเคลูกกลมหลวงในพิกัด 115 ปอนด์จงอางศึกสิทธิเทพพิทักษ์เจอกับเพชรแสนชัยเอ็นยูเดนในพิกัด 135 ปอนด์แล้วก็คู่เอกของเราช่างทองเอ็นยูเดนในพิกัด 135 ปอนด์กับเพชร อันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับก็เป็นสี่คู่ที่ถ่ายทอดสดให้กันในวันนี้นะครับ ไปดูคู่แรกนะครับ พรเพชรเจอกับสตอเพชรนะครับเพชรตับเพชรในวันนี้นะครับในพิกัด 107 ปอนด์นะครับ พรเพชรเนี่ยชกล่าสุด 1 เดือน 27 วันอายุ 14 ปี ส่วนสูง 115 เซนติเมตรเป็นคนอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีชกมาแล้ว 30 ไฟเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดซ้อมที่สราชภูมิมีนบุรีนะครับปล่อยๆ 53 กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุดเลยเนี่ยคือ 106 ถึง 108 เลทเนี่ยได้ของเจ้าพรเพชรเลยนะครับพิกัดวันนี้ 107 ก่อนชั่ง 106.9 เหลือ 106.9 เป็นมวยซ้ายแข้งซ้ายแรงบู๊ดุดัน เขาในเหนียวบู๊ดุดันนะครับสำหรับเจ้าพรเพชรสตอเพชรก็เป็นมวยภาคใต้เลยนะครับจังหวัดสงขลา ชกมาแล้ว 2 เดือน 2 วันอายุ 16 ปีส่วนสูง 112 เซนติเมตรเป็นคน จังหวัดสงขลานะครับชกมาแล้ว 20 ไฟเป็นมวยเดินซ้ำที่สอโชคมีชัยปล่อยๆ 51 กิโลกรัมคุมมา 3 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 114 ถึง 103 ปอนด์ก็คือเลทได้เหมือนกันนะครับปล่อยๆกันไปเลยนะครับพิกัดวันนี้ 107 ก่อนชั่ง 106.8 เหลือ 106.8 เป็นหลานชายของเหนือปัตตภีแล้วก็สตอเกียรติวิเชียน เป็นมวยเดินมวยบู๊อีกคนหนึ่งนะครับสตอเพชรเนี่ยผมชอบมากในการ ชกในวันนี้นะครับพรเพชรเนี่ยก็เคยเจอกับ เจ้านิวเคลียร์มาแล้วนะครับแต่เป็นการแพ้น็อกยก 4 ให้กับนิวเคลียร์ส่วนทางด้านสตอเพชรเนี่ยชนะคะแนนนะครับชนะคะแนนนิวเคลียร์สสุพัทโทมาได้ใช้ลูกขยันนะครับในไฟนั้นนะครับก็ล่าสุดของพรเพชรเนี่ยเป็นการชนะคะแนนกิ่งไผ่แพ้น็อกยก 4กับนิวเคลียร์ชนะน็อกยก 3กับขุนเดชชนะคะแนนเพชรพยัคฆ์เมคานะครับส่วนทางด้านสตอเพชรเนี่ยล่าสุดเลยเนี่ยเป็นการชนะน็อกยก 1กับมินเลในท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชร ชก2พัก2ก็เจอกับเพชรน้ำทิพย์เป็นการแพ้คะแนนนะครับแล้วก็ชนะคะแนนนิวเคลียร์สสุพัทโทนะครับในพิกัด103 ปอนด์วันนี้ปล่อยมา107 ปอนด์แล้วก็ชนะหมึกดำนะครับแพ้นอกยกเสกับอดัมสเดชพันธ์ คู่นี้ พรเพชรเนี่ยเปิดมาไม่มากไม่มายนะครับเปิดราคาต่อให้กับสตอเพชรนะครับก็ยังอาจจะไหลไปอยู่หลายๆราคานะครับ แต่ผมมองว่าสตอเพชรใช้ลูกขยันกว่าพรเพชรเนี่ยยังช้าเชื่องช้านิดนึงนะครับมีความช้ากว่า เจ้าสตอเพชรนะครับออกอาวุธก็ช้านะครับแต่ว่าเรื่องเข่าเนี่ยเรื่องวงในเนี่ยบอกเลยว่าเหนียวเหมือนกันนะครับแข้งซ้ายก็แรงสตอเพชรเนี่ยใช้ลูกขยันบอกเลยว่ามวยเดินมวยขยันมวยออกอาวุธ จัดจ้านแล้วก็หนักกว่าคู่นี้ขอไปลองสตอเพชรนะครับ คู่ที่2นะครับ ยอดชนะศึกกวยบางคนแหลมเจอกับตองเคลูกกรมหลวงในพิกัด115 ปอนด์ยอดชนะศึกชกล่าสุด3เดือน19วันอายุ15ปีส่วนสูง172เซนติเมตรเป็นคนอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ชกมาแล้ว50ไฟต์เป็นมวยซ้ายมวยครบเครื่องซ้อมที่ลูกกันทะจังหวัดมหาสารคามน้ำหนักปล่อยๆ54กิโลกรัมคุมมา3กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุด112ถึง110ปอนด์พิกัดวันนี้115ก่อนชั่ง117.2 ลดไป 2.2 เหลือ 115 นะครับไม่รู้ว่าจะมีผลหรือเปล่าแต่ก็ลดพร้อมๆกันกับตองเคเนี่ยลดน้อยกว่า 1.2 นะครับยอดชนะศึกเนี่ยเป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องขวางหน้าหลักเหลี่ยมดีตองเคเนี่ยก็ชกล่าสุด15วันนะครับเพิ่งชกมาล่าสุดนี่เองนะครับอายุ23ปีส่วนสูง180เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีชกมาแล้ว25ไฟต์เป็นมวยเข่าซ้อมที่ลูกกรมหลวงจังหวัดสุราษฎร์ธานี น้ำหนักปล่อยๆ53กิโลกรัมคุมมา3กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดเนี่ยคือ114ถึง110 108ปอนด์นะครับพิกัดวันนี้115ก่อนชั่ง 116.2 ลดไป 1.2 เหลือ 115 นะครับ ก็เป็นมวยเข่าในเหนียวหนึบนะครับแต่ว่ารูปร่างร่างกายเนี่ยบอกเลยว่าความเก๋าเนี่ยอยู่ที่ทางด้านตองเคลูกกรมหลวง นะครับ ล่าสุดเลยของยอดชนะศึกนะครับเป็นการแพ้คะแนนให้กับแคเมรูนสิทธิ์ลมหนาวในปูนเสือสาย A มวยไทย7สี นะครับแล้วก็เป็นการชนะเพชรมณีแสงพิชิตมวยไทยแพ้ให้กับเพชรลุงโลดโชติบางแสน ชนะพายพยัคฆ์ เทศบาลตำบลพระพานาลายนะครับชนะคะแนนแสนเอกชนะ เอริยานะครับ FA Group ส่วนทางด้านตองเคเนี่ยใช้ลูกจอมเก๋าหลังๆมาเนี่ยบอกเลยว่าจบยก2เกือบ3ไฟติดเนี่ยจบยก2เกือบ ติดกันนะครับล่าสุดก็จบยก2กับมงคลชัยสิทธิอุดมชัยนะครับแล้วก็ จบยก2กับเพชรลุ่งตอคงอินนะครับเจอมวยสูงๆอย่างเพชรลุ่งมาแล้วนะครับก็จบยก2ได้เหมือนกันโดนศอกเข้าไปนะครับสำหรับเพชรลุ่งต่อ คงอินในไฟล่าสุดที่เจอกับตองเคลูกกรมหลวงนะครับคู่นี้ผมว่าเบอร์กระดูกเนี่ย ตองเคไม่กลัวใครแน่นอนนะครับส่วนสูงห่างกันนิดเดียวนะครับแต่ความเก่าเกมของตองเคใช้ฝีไม้ลายมือเนี่ยบอกเลยว่าไม่กลัวนะครับเดินแบบ ใช้จังหวะ เข้าหานะครับสำหรับตองเคคู่นี้ขอชอบไปทางด้านตองเคนะครับเป็นเพียงข้อมูลเท่านั้นนะครับ แต่ดูราคากันอีกทีนึงนะครับต้องไปดูราคากันอีกทีนึงนะครับถ้าราคาไหลไปยอดชนะศึกเนี่ยบอกเลยว่าตองเควันนี้ปวดหัวแน่นอนนะครับ คู่ที่ 3 จงอางศึกเจอกับเพชรแสนชัยคู่นี้ก็ปวดหัวคู่หนึ่งเลยทีเดียวในพิกัด135 ปอนด์ล่าสุดของจงอางศึกเนี่ยเป็นการ โดนเกี่ยวขาล้มนะครับแล้วก็น็อกไปเลยนะครับน่าจะลงผิดท่าส่วนทางด้านเพชรแสนชัยก็ อาวุธยังไม่หนักแรงนะครับที่ดูมาล่าสุดเลยเนี่ยอาวุธยังไม่หนักแรงนะครับถึงเตะซ้ายแรงแต่ว่า คู่ต่อสู้ไม่มีอาการเท่าไหร่ครับ ก็ดูข้อมูลกันก่อนนะครับจงอางศึกเนี่ยชกล่าสุด1เดือน27วันอายุ29ปีส่วนสูง116เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดหนองบัวลำพูชกมาแล้ว60ไฟต์เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดซ้อมที่ส.เทพพิทักษ์จังหวัดอุบลราชธานีน้ำหนักปล่อยๆ63กิโลกรัมคุมมา3กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุด131-130ปอนด์พิกัดวันนี้135ก่อนชั่ง136ลดไป 1.0 เหลือ135เป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวาแรงบู๊ดุดัน ขวางหน้าอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับส่วนทางด้านเพชรแสนชัยก็ชกล่าสุด29วันอายุ24ปีส่วนสูง175เซนติเมตรเป็นคนอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีชกมาแล้ว100ไฟต์เป็นมวยเข่ามวยครบเครื่องซ้อมที่ FA Group ซ้อมที่เดียวกันกับ ช่างทองนะครับวันนี้มา2ตัวเลย NU นะครับ ก็เป็นมวยเข่าครบเครื่องนะครับ น้ำหนักที่ดีที่สุดคือ135ถึง136วันนี้พิกัด135ก่อนชั่ง135.5ลดไป 0.5 เหลือ135เป็นมวยเข่ามวยเดินครับเป็นมวยสูงยาวด้วยนะครับซึ่งเจอล่าสุดกับมวยเตี้ยสั้นเนี่ยก็ยังแพ้นะครับซึ่งเจอมวยหมัดหนักอีกคนหนึ่งนะครับ วันนี้ได้รูปร่างเนี่ยคือเพชรแสนชัยนะครับจงอางศึกเนี่ย ล่าสุดชนะคะแนนยอดก้าวไกลพียูผ้าใบแล้วก็ไปแพ้นอกยก3กับขุนพลเอกเมืองนนท์ ไปเจอเงาพยัคฆ์แอสสัปตองเนี่ยที่ผมบอกว่าโดนเกี่ยวขาล้มในพิกัด130ปอนด์เนี่ยก็คือน่าจะลงผิดท่าในไฟนั้นนะครับ แล้วก็ยังมีชนะนะครับเพชรคีรีสวนน้ำทานรีสอร์ทส่วนด้านเพชรแสนชัยเนี่ยยังหาชัยชนะยังแทบจะไม่เจอนะครับเพชรแสนชัยล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับพร้อมรบ ชนะแพ้นอกยก3ให้กับ10แสนพอหอมกลิ่นแพ้นอกยก3กับโอมา กินเต้นะครับแล้วก็แพ้คะแนนให้กับเจนเชิงแพ้คะแนนให้ชนะคะแนนรวยจริง แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยไฟเขาดีที่สุดเลยนะครับแต่หลังๆมาเนี่ยเริ่มนะครับเริ่มไม่ค่อยมีไฟที่ดีที่สุดเท่าไหร่ก็คือแพ้ติดต่อกันหลายๆไฟแล้วก็ดูไฟล่าสุดที่เจอกับ พร้อมรบเนี่ย คือการเข้าไม่ถึงตัวเข้าแบบไม่จริงไม่จังนะครับเข้าแบบ หลวมๆไปหน่อยนะครับ เลยโดนพร้อมรบสอยไปนะครับออกอาวุธได้ดีกว่านะครับแต่ในคู่นี้นะครับผมมองว่าจงอางศึกเนี่ยอาวุธหนักแรงกว่านะครับคู่นี้เขาจะไปทางด้านจงอางศึกนะครับ คู่สุดท้ายนะครับช่างทองเอ็นยูเดนนะครับเจอกับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งซึ่งเป็นแชมป์ ศึกเจ้ามวยไทยในพิกัด135 ปอนด์นะครับก็ ช่างทองเนี่ยชกล่าสุด2เดือน25 วันอายุ 21 ปีส่วนสูง 176 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดกระบี่ชกมาแล้ว 80 ไฟต์เป็นมวยซ้ายมวยเข่าซ้อมที่ FA Group นะครับปล่อยๆ 64 กิโลกรัมคุมมา 4 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุด 133 ถึง 132 ปอนด์ พิกัดวันนี้ 135 ก่อนช่าง 135.1 ลดไป 0.1 เหลือ 135 เป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือจัดจ้าน หมัดต่อยแรงแข้งซ้ายแรงปลายแข็งแกร่งส่วนด้านเพชรอันดาชกล่าสุด2เดือน3วันอายุ 18 ปีส่วนสูง 180 เซนติเมตรเป็นคนอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรชกมาแล้ว 70 ไฟต์เป็นมวยเข่ามวยครบเครื่องซ้ำที่เกียรติยอดยิ่งจังหวัดชุมพร ปล่อย 61 กิโลกรัมคุมมา 4 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุด 118 ถึง 125 ปอนด์พิกัดวันนี้ 135 ก่อนช่าง 134.4 เหลือ 134.4 นะครับเป็นมวยเข่านอกได้ในดีนะครับสัตว์แข้งซ้ายหน้าดีนะครับขวางหน้าแทงบู๊ดุดัน นะครับก็ช่างทองเนี่ยล่าสุดเนี่ยที่ไปออกมวยวันเนี่ยบอกเลยว่าดุดันอีกคนหนึ่ง ยังแข็งยังทนนะครับช่างทองล่าสุดก็เป็นการ แพ้นอกยก3ให้กับวุฒิไกรวจักรวุฒินะครับแล้วก็ชนะนอกยก2กับเพชรพลังชัยพอหอมกลิ่นในศึกท่อน้ำไทย TKO แพ้นอกยก2ให้กับอีสานเหนือในวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีนะครับแพ้คะแนนกับช้างศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ในเพชรยินดี ช่วงที่2นะครับส่วนทางด้านเพชรอันดาเนี่ย ป้องกันแชมป์เจ้ามวยไทย 122 นะครับรอบแรกเนี่ยกับชาติพยัคฆ์เนี่ยเป็นการชนะนะครับแล้วก็มาป้องกันแชมป์นะครับกับเพชรแสนคมนะครับก็พ่ายแชมป์ไปนะครับให้กับเพชรแสนคมสะสมหมาย ครับแล้วก็เป็นการชนะชูทรัพย์สสละชีพชนะน็อกยก3กับคฤหาสน์แล้วก็ชนะมนัสตอยำสวนชนะน็อกยก2กับลูฟี่ตองพัทลุงนะครับก็ถ้าชนะมาตลอดแล้วก็มาเจอคนที่แพ้เกือบจะตลอดเนี่ยผมว่ามันแปลกๆเรื่องราคามันก็ไปทางด้านช่างทองด้วยในคู่นี้นะครับ แต่ถ้าวัดกันราคาจริงๆเนี่ยส่วนราคาไม่ได้จริงๆนะครับขอไปทางด้านช่างทอง MU เดนนะครับมวยซ้ายสูงยาวฝีมือจัดจ้าน หมัดต่อยแรงแข้งซ้ายแรงปลายแข็งแกร่ง นะครับแต่ก็อย่าลืมบังๆไว้ด้วยนะครับก็ไปเพชรอันดาก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยมา หาช่างทองในช่วงราคาที่มันไหลไปลองก็ได้นะครับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับในคู่นี้นะครับก็จะไป ทั้งหมด4คู่นะครับเดี๋ยวดูสรุปให้นะครับ สรุปในคู่แรกนะครับ พรเพชร เจอกับสตอเพชรคู่นี้ขอไปทางด้านสตอเพชรคู่ที่2ยอด ชนะศึกเจอกับตองเคคู่นี้มวยเก่าเกมอยู่ที่ตองเคแน่นอนนะครับผมจะไปทางด้านตองเค คู่ที่3นะครับคู่นี้ยัง 50-50 จงอางศึกกับเงาพยัคฆ์อาวุธหลากหลายเนี่ย รู้ดุดันผมว่าจงอางศึกดูดีกว่านะครับเงาพยัคฆ์เนี่ยได้ความสูงแล้วก็ ไม่ค่อยมีฝีมือ ในการเข้ามวยเท่าไหร่นะครับใช้ลูกเหนียวแน่นวงในมากกว่านะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับเพชรอันดาเจอกับเพชรสีทองคู่นี้ผมว่าช่างทองเอ็นยูเดนน่าจะมีโอกาสชนะนะครับแต่ว่าลองไปเพชรอันดาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาช่างทองเอ็นยูเดนอาจจะได้ทั้งสองฝั่งนะครับราคาสูงๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสพลิกไปพลิกมาได้นะครับก็เป็น4คู่ที่เราวิเคราะห์ให้กันในวันนี้เป็นเพียงข้อมูลเท่านั้นนะครับสำหรับทีเด็ดมวยเด็ด7สีนะครับใครอยากได้ก็มารับฟรีๆกันเลยนะครับใน LINE Official ของเราเดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้นะครับ add กันเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ